สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูหญิงนะคะจะพาทำ pop up พวงองุ่นนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรนั้นไปดูเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษแข็งนะคะ สีส้มหนึ่งแผ่นนะคะ กระดาษสีเขียว แปดสิบ กรัมหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็กระดาษปอนด์สีขาวหนึ่งแผ่นนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะพับ กระดาษแข็งนะคะ สีส้มนะคะ แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของกระดาษสีส้มและก็กระดาษสีเขียวนะคะ เราจะพับครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใช้สำหรับทำปกนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะทากาวนะคะ ทากาวที่กระดาษสีส้มที่เป็นกระดาษแข็งนะคะ จากนั้นก็เอากระดาษสีเขียวนะคะ ติดลงไปนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาทำกระดาษสีขาวนะคะ ในส่วนนี้เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะ เราจะพับครึ่งกระดาษร้อยปอนด์นะคะ หลังจากที่พับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะวัดนะคะหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซนติเมตรนะคะ จากสันนะคะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ขีดเส้นนะคะ หลังจากที่ขีดเส้นแล้วนะคะ คุณครูก็จะเอารูปนะคะพวงองุ่นที่คุณครูปริ้นออกมานะคะ วางทาบลงไปนะคะ แล้วเราก็จะขีดตามรอยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ปากกาสีดำนะคะ ขีดให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดตามรอยนะคะ ให้ทะลุทั้งสองแผ่นเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ หลังจากที่เรากรีดตามรอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ รูปภาพที่เรากรีดนะคะ เรามาลองพับ ทั้งสอง ทั้งสองแผ่นเลยนะคะ ก็จะได้รูปพวงองุ่นนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูนะคะก็จะใช้รูปพวงองุ่นที่เราทาบไปเมื่อกี้นะคะ ติดกาวนะคะ แล้วก็จะวางลงบนกระดาษที่เราได้ทำการกรีดไว้นะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะนำสื่อการสอนนะคะ ตกแต่ง บนตัว Pop up นะคะ ให้สวยงามนะคะ ในส่วนของตัวพวงองุ่นนะคะ คุณครูก็จะติดกาวนะคะ โดยติดตรงปลายของพวงองุ่นนะคะ เพื่อให้เกิดมิติขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำปกนะคะ มาติดนะคะ ในการติดปกนะคะ เราก็จะติดปกส่วนหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาติดปกเลยนะคะ หลังจากที่เราติดปกส่วนหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาติดปกส่วนหลังนะคะ แล้วก็นำชื่อนะคะ สื่อการสอนนะคะมาติดนะคะ ในวันนี้นะคะเราทำอักษรนำนะคะ โดยตัวอักษรหน้านะคะจะเป็นอักษรกลางนะคะนำงองูนอหนูมอไม้ยอยักษ์รอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ หลังจากที่เราติดสื่อการสอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้คำว่า ตลาด ตนุ ตวัด ตโนด องุ่น จรวด จริต จมูก และคำว่าอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ